สวัสดีครับ มาพบกับ Trading with Top Trader นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการเทรดด้วย Bollinger Band ซึ่งจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ยอดฮิตยอดนิยม มีประโยชน์มากมายเทรดเดอร์ทั่วๆไปนะครับ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเลยนะครับสำหรับ Bollinger Band นี้ผมเริ่มต้นใช้ตั้งแต่ผมเริ่มเทรดมาเลยก็ว่าได้นะครับ จากการเรียนรู้ลองผิดลองถูก การศึกษาเพิ่มเติม ศึกษาความรู้หาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตบ้างทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้น ก็เลยได้สรุปเป็นองค์ความรู้แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ในวันนี้นะครับสำหรับจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ 1. อยากจะให้รู้จักเข้าใจ Bollinger Band มากขึ้น รู้จักวิธีการใช้งาน เข้าใจวิธีการใช้งาน รู้จักพฤติกรรมของราคาที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ซึ่งจะให้เรียนรู้เป็นแบบทฤษฎีไปก่อนนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายๆ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้แบบปฏิบัติ ก็คือเดี๋ยวจะไปเปิดกราฟให้ดูว่า จริงๆ แล้วกราฟเวลาที่เราเปิดดูกราฟจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Bollinger Band นะครับ ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยจอห์น Bollinger ก็คือเรียกได้ว่าเป็นบิดาของ Bollinger Band เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับจุดประสงค์หลักๆ เลยที่เขาสร้างเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา ก็คือวัดค่า volatility ก็คือความผันผวนของราคาที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับ โดยใช้ค่า STD deviation เนี่ยมาวัดความผันผวน แล้วก็การเบี่ยงเบนของราคาที่เกิดจากค่าปกติ หรือว่า moving average นั่นเองนะครับ ก็คือนี่จุดประสงค์ของเขาที่สร้างขึ้นมาเลย ก็คือหลายคนอาจจะตีความไปแบบผิดๆ เอาไปใช้แบบผิดๆนะครับ ก็คืออยากจะให้เข้าใจว่าตรงนี้คือเครื่องมือตรงนี้ใช้ในการวัดความผันผวนนะ โอเคนะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ มีองค์ประกอบอยู่หลักๆ อยู่ 3 ข้อด้วยกันนี่คือ MA moving average ที่เป็นค่ากลางในการคำนวณ 2 ก็คือค่า BB ตรงนี้ 20 ตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ย 20 วัน ก็คือเขาจะใช้ค่านี้เป็นหลักนะครับ คือค่าที่ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่า เป็นที่ยอมรับเป็นค่าที่เป็นมาตรฐานนะครับ ก็เลยได้ใช้ค่านี้ แล้วก็ 3 นะครับ ค่า SD คือ 2 SD ก็คือ Deviation ค่าเบี่ยงเบนตรงนี้ใช้ 2 นะครับ นี่คือเป็นค่าปกติของ BB เลยนะครับ 3 นะครับ การเคลื่อนที่ของ BB คือแนวโน้มของราคาที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ยนะครับ คือมีอยู่ 3 แนวโน้มด้วยกัน 1 คือ up trend down trend sideways ใช่ไหมครับ คือลักษณะที่ราคาเกิดเป็น up trend ราคาของ BB ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีความชันในทางบวก ราคาทำ high higher high เกิดขึ้นนะครับ ส่วน down trend ราคาจะมีความชันลงในทางลบ ก็คือราคาจะทำ low lower low นะครับ นี่คือในตลาดที่เป็น down trend แล้วก็ตลาดที่เป็น sideway ครับ ไม่มีเทรนวิ่งออกด้านข้าง ก็คือ BB เนี่ยจะมีลักษณะที่เกิดขึ้น 3 รูปแบบอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เวลาที่ตลาดเป็นแนวโน้มนะผมพยายามจะสื่อให้เห็นนะครับว่าให้สังเกตกรอบของ BB เป็นหลัก ก็คือกรอบของ BB เนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วย 3 เส้น เส้นล่าง เส้นกลาง เส้นบนเนี่ยนะครับ จะเป็นกรอบแบบนี้ ถ้าราคาอยู่ใน up trend ราคาจะมีความชันขึ้นในทางบวกก็คือประมาณ 45 องศาประมาณโดยประมาณนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบด้านบน อาจจะมีตัดลงตัดขึ้นบ้างนะครับ นี่คือจะเป็นในทิศทางที่เป็นขาขึ้น ส่วน downtrend ครับ downtrend เนี่ยก็จะมีความชันที่ปรับตัวลงมาเป็นกรอบดิ่งลงมาแบบนี้นะครับ ราคาก็จะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบด้านล่าง อาจจะมีลงมาเกาะขอบเส้นบ้าง มีเด้งขึ้นบ้างนะครับ ไปทดสอบเส้นกลางแล้วก็ปรับตัวลงบ้าง นี่คือในทิศทางที่เป็นขาลง ราคาสังเกตนะครับว่าราคาจะทำ low lower low ลงต่ำมาเรื่อยๆ นี่คือใน downtrend แล้วก็ sideway ครับ sideway ราคาจะวิ่งแบบไม่มีเทรนวิ่งออกด้านข้างก็จะวิ่งแบบในแนวราบนะครับ ก็จะวิ่งสวิงขึ้นสวิงลง ให้สังเกตกรอบ BB ครับว่าจะราบไปแนวทิศทางเดียวกัน ก็คือเป็นแนวราบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็น sideway คือจุดประสงค์หลักๆ เลยที่อยากจะต้องการสื่อคือว่าเวลาที่เราจะเข้าไปเทรดให้เราสังเกตดูพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นว่าราคาอยู่ในแนวโน้มอะไร ขาขึ้น ขาลงหรือว่าไม่มีทิศทางหรือว่าเป็น sideway นะครับ นี่คือให้สังเกตตรงนี้ให้ออกก่อนนะ ทีนี้ไปดูข้อ 4 ครับ ข้อ 4 เนี่ยเป็นความผันผวนของราคาก็คือเป็นจุดประสงค์หลักๆ เลยที่เขาได้สร้างเครื่องมือตรงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะวัดความผันผวน ดูความผันผวนมาก ความผันผวนน้อยที่เกิดขึ้นจากตลาดนะครับ ความผันผวนนี้ผมจะแบ่งออกเป็นความผันผวนที่มากกับน้อยก็คือสูงกับต่ำนั่นเอง ในตลาดที่เป็น up trend ราคานะครับจะเกิด มีช่วงที่มีความผันผวนต่ำแล้วก็ความผันผวนสูง ก็คือให้สังเกตจากกรอบ Bollinger Band นะครับ จากความผันผวนต่ำเนี่ยราคาจะวิ่งในลักษณะที่เป็นกรอบแคบๆนะครับ ในแนวโน้มขาขึ้น ในลักษณะแบบนี้ราคาจะมีความมั่นคงในการขึ้น เพราะว่าราคาจะขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่อขึ้นย่อขึ้นแบบนี้ทำ high ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆ วิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาเริ่มมีความผันผวนสูง นั่นหมายความว่าให้ระมัดระวังครับ ในช่วงนั้นอาจจะมีแรงซื้อที่มหาศาลหรือแรงซื้อแรงขายที่มหาศาลที่เข้ามาต่อสู้กัน แต่ถ้าราคามีความผันผวนสูงในแนวโน้มขาขึ้น ราคามักจะมีการเกาะขอบเส้นบนขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ สังเกตดูจากแท่งเทียนเริ่มยาวนะครับ ยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วก็เกาะขอบไปเรื่อยๆ นี่คือ ราคาเริ่มมีความผันผวนสูง แล้วก็สังเกตจากกรอบ BB ครับ กรอบนี้เริ่มตีวงออกกว้างนะครับ นี่คือแสดงให้เห็นถึงความผันผวนของราคาในช่วงนี้ ก็คือถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จะมีลักษณะที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ เวลาที่เราเข้าไปเทรดจริงๆ แนะนำเลยนะครับว่าให้ ให้เข้าไปเทรดในช่วงที่มีความผันผวนต่ำแบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่าราคาจะวิ่งในลักษณะที่มั่นคง ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นแบบนี้ไม่หวือหวาเหมือนความผันผวนสูงนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังด้วยนะครับ ใน downtrend ให้สังเกตอย่างแรกเลยก็คือกรอบ BB นะครับจะเฉียงลงในทิศทางตามลูกศรนี้นะครับ แล้วก็ความผันผวนสูงที่เกิดขึ้นก็จะมีเป็นช่วงๆ ช่วงที่มีความผันผวนสูงราคาก็จะเกาะขอบเส้นล่างลงมาแบบนี้ แล้วก็ BB เนี่ยจะเริ่มตีวงกว้างออกนะครับ ตีวงกว้างออกเรื่อยๆ ส่วนความผันผวนต่ำราคาก็จะวิ่งเข้าสู่ในกรอบนะครับ กรอบ BB ก็จะเริ่มแคบขึ้น ราคาเนี่ยก็จะเกาะขอบล่างลงมาแบบนี้ มีเด้งขึ้นบ้าง เด้งลงบ้างแบบนี้ แต่ว่าโดยรวมก็คือราคาทำ low lower low ต่ำไปเรื่อยๆ ก็คือถ้าเวลาที่เราเข้าไปเทรดจริงๆนะครับ แนะนำให้เข้าไปเทรดช่วงที่มีความผันผวนต่ำ เพราะว่าการวิ่งเนี่ยจะมีความแน่นอน มีความมั่นคงกว่า แต่ถ้าเข้าไปเทรดในช่วงที่มีความผันผวนสูง ราคาจะมีการสวิงขึ้นลงค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เข้าไปเทรดได้แต่ก็ควรที่จะระมัดระวังให้มากขึ้น ส่วนราคาที่เป็น sideway ครับ จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างเหมือนกัน 2 กรณีเหมือนกันก็คือความผันผวนสูง ราคาก็จะสวิงขึ้น สวิงลงในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะเทรดยากครับ ก็คือเหมาะที่จะเก็งกำไรในกรอบสั้นๆนะครับ ส่วน sideway รูปแบบหนึ่งก็คือเป็นความผันผวนต่ำในลักษณะที่ราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงในกรอบของ BB แคบๆแบบนี้ก็คือช่วงนั้นราคาเริ่มไม่มีแรงนะครับ หมดแรงก็คือวิ่งออกด้านข้างไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้ก็ไม่ควรแนะนำเข้ามาเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะไม่มีทิศทางไม่มีแรงเข้ามา ก็อาจจะเทรดยากนิดนึงนะครับ ข้อ 5 นะครับ รูปแบบแท่งเทียนที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราใช้ Bollinger Band ในการเข้าไปเทรดเนี่ยนะครับ รูปแบบของการกลับตัว ผมจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็น pin bar กลุ่มที่ 2 จะเป็นพวก engulfing นะครับ engulfing พวกนี้นะครับ แท่งคู่แท่งคู่กับแท่งเดี่ยวนะครับ แท่งเดี่ยวตรงนี้จะเป็น pin bar จะประกอบไปด้วย hammer shooting star doji hanging man นะครับ พอเกิดขึ้นแบบนี้มักจะมีการกลับตัวของราคาที่เกิดขึ้น ให้สังเกตตรงบริเวณจุดต่ำสุดของราคา จุดสูงสุดของราคาเมื่อราคาออกจากกรอบหรือว่าอยู่บริเวณกรอบบนกรอบล่างให้สังเกตแท่งเทียนของกลุ่มนี้ไว้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 2 นี้จะเป็น bullish engulfing bearish engulfing แล้วก็ dark cloud cover pricing line พวกนี้นะครับ มักจะเกิดการกลับตัวของในเกิดขึ้นในกรอบของ BB ในจุดต่ำสุด ในจุดสูงสุดนะครับ ก็คือคุณภาพของแท่งเทียนพวกนี้นะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ 6 ครับ pattern ที่เกิดการเกี่ยวกับการกลับตัวของราคาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อย ในขาขึ้นครับ ราคามักจะเกิดเป็น pattern W นะครับ หรือ V ครับ W ตรงนี้ก็คือ Double Bottom ครับ Double Bottom แล้วก็ V shape ขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนในแนวโน้มขาลง ราคาจะทำ pattern V คว่ำนะ V คว่ำแล้วก็เป็นรูปตัว M M ก็คือ Double Top นั่นเองนะครับ บางครั้งก็อาจจะเกิดเป็น Head and Shoulder นี่คือเป็น pattern ที่เกี่ยวข้องกับการกลับตัวของราคามาก หมายเหตุข้างล่างครับ ในช่วงที่มีความผันผวนสูง ราคามักจะกลับตัวเป็น pattern ตัว V มากที่สุดนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกราฟให้ดู ข้อ 7 เทคนิคการดูกราฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟด้วยกันนะครับสำหรับกราฟที่ได้เตรียมมาตรงนี้ คือเวลาที่เราเข้าไปเทรดจริงๆเนี่ยนะครับ ให้อย่างที่บอกนะครับว่าให้สังเกต BB ว่าอยู่ในแนวโน้มอะไรนะครับ ค่าที่เป็นมาตรฐานนะครับก็คือ 20 period 20 แล้วก็ division เนี่ย2ก็คือใช้ค่าตามนี้เลยนะครับ หรืออาจจะใช้ค่า period 30 40 50 ได้ก็คือจะมีความแตกต่าง ก็จะมีค่าที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็โดยส่วนตัวผมใช้ค่านี้ แล้วก็ค่านี้แนะนำนะครับว่าให้ใช้ใน time frame ใหญ่ๆนะ เพราะว่า time frame ใหญ่ๆเนี่ยจะเหมาะกับค่านี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเราใช้ใน time frame เล็กๆ เราก็อาจจะไปทดลองหาสูตรที่ใช้ค่า period ตรงนี้ต่ำลงไปอีกก็ได้นะครับสำหรับค่านี้คือใช้ประมาณนี้ วิธีการดู 1 ก็คือให้สังเกตแนวโน้มก่อน BB เป็นอะไรครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมครับ มีการปรับตัวในทิศทางที่เฉียงขึ้นถูกไหมครับ แบบนี้เป็นขาขึ้นชัดเจน แล้วก็ในช่วงไหนที่มีความผันผวนมาก ความผันผวนมากก็สังเกตได้จากกรอบของ BB ที่ตีวงกว้างออกแล้วก็ราคานะครับเกาะขอบบนเส้นนะครับเกาะขอบบนเส้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่หมดแรงซื้อแรงขายนะครับ ราคาก็จะกลับวิ่งกลับเข้ามาในเส้นเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาอีก ราคาก็จะเกาะขอบบนไปอีกเรื่อยๆ แบบนี้ก็คือในช่วงนี้ ราคาค่อนข้างที่จะมีความผันผวนสูง การที่มีแรงซื้อเข้ามาแบบนี้ ก็บอกว่าเป็นแรงซื้อที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ราคาตัดเส้นกลางลงมาก็คือเส้นกลางเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ แนวรับแนวต้านของราคาคือในตลาดขาขึ้น ก็มีช่วงที่ตัดขึ้นตัดลงบ้างนะครับ ในช่วงที่ราคาพักตัว แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับ ราคาก็จะกลับขึ้นไปตามแนวโน้มเหมือนเดิมนะครับ วิ่งไปตามแนวโน้มเหมือนเดิม คราวนี้นะครับ เวลาที่ราคาลงมาทำจุดต่ำสุด แล้วก็ลงมาหากรอบล่างเนี่ย สัญญาณแท่งเทียนที่มักจะเกิดขึ้น อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ว่ามีแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้น ก็จะเป็น engulfing bullish เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น pricing line ตรงนี้เกิดขึ้น หรือว่าเป็น pin bar ด้านบนตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ราคาก็จะมีการกลับตัวเข้ามาในกรอบเหมือนเดิม นี่คือเป็นแท่งเทียนที่ใช้ดูในการกลับตัวนะครับ มาดูแนวโน้มขาขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ในรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะมี เป็นการขึ้น ในช่วงที่มีความผันผวนสูงแล้วก็ผันผวนต่ำตามระดับตามช่วงนะครับในช่วงที่มีความผันผวนสูงก็สังเกตจากกรอบของราคาเริ่มตีกว้างนะครับความผันผวนต่ำราคาก็ค่อยๆขยับนะครับวิ่งอยู่ในกรอบด้านบนก็มีย่อขึ้นย่อขึ้นแบบนี้ค่อยๆขึ้นแบบนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกว่านะครับความมั่นคงกว่าก็คือค่อยๆปรับขยับตัวขึ้น แต่ถ้าช่วงที่มีความผันผวนสูงนะครับในช่วงนั้นจะมีแรงซื้อเข้ามาทำให้ราคาดีดตัวขึ้นไปในกรอบแล้วก็ อีกไม่นานนะครับราคาก็จะกลับตัวลงมานะครับนี่คือ ลักษณะที่เกิดขึ้น เวลาที่เราดูแล้วก็ดูว่ากรอบของ BB เป็นแนวโน้มอะไรแล้วก็ดูความผันผวนในช่วงนั้นผันผวนต่ำหรือว่าผันผวนสูงนะครับ โอเคนะครับ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งในแนวโน้มขาลงครับราคาเนี่ย BB นะครับได้ทำกรอบวิ่งในลักษณะที่เป็นเฉียงๆลงในลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นแนวโน้มขาลงและก็ในช่วงที่ปรับตัวลงมาก็จะมีความผันผวนสูงแล้วก็ความผันผวนต่ำเหมือนกันก็คือถ้าราคาสวิงขึ้นลง ช่วงไหนที่เป็นกรอบกว้างๆแบบนี้จะมีความผันผวนสูงนะครับราคาเกาะขอบลงมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าตรงนี้คือเป็นช่วงที่เป็น downtrend แล้วก็มีความผันผวนสูงนะถ้าเราจับทางได้เราก็สามารถที่เข้าไปเก็งกำไรได้ถูกต้องนะครับได้สามารถที่จะทำกำไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใน BB ตรงนี้นะครับในตรงนี้ภาพรวมตรงนี้ก็คือเฉียงลงใช่ไหมครับตอนแรก มีการเฉียงลงแล้วก็ในช่วงตรงนี้หลังจากตรงนี้เกิดขึ้นครับราคาได้มีการเฉียงขึ้นแสดงว่าราคาเริ่มที่จะปรับตัวเป็นกรอบขาขึ้นมาบ้างแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเฉียงขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นแนวโน้มของราคา การวางแผนที่จะเข้าไปเทรดเนี่ยเราก็ควรที่จะวางแผนเข้าไปเล่นในหน้าบายในช่วงที่ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ นำกลยุทธ์นะครับที่ใช้ก็คือดูแท่งเทียนกลับตัวเมื่อราคาทดสอบแนวรับแนวต้านอะไรประมาณนี้นะครับเข้าไปใช้ด้วยนะครับคราวนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เป็นแนวโน้มขาลง ที่ราคาค่อนข้างปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะ แน่นอนนะครับมีความผันผวนไม่มากนะครับก็คือราคาค่อยๆลงมาในกรอบล่างนะครับลงมาในกรอบล่างก็มีเด้งบ้างลงขึ้นลงเด้งบ้างแต่ว่าก็คือค่อยๆปรับตัวลงมาแบบนี้ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงที่ค่อนข้าง มั่นคงนะครับก็แนะนำให้หาจังหวะแบบนี้นะครับเข้าไปเก็งกำไรแล้วก็ถือยาวๆไปนะครับเพราะว่า BB ตรงนี้ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับหลังจากที่เกิด ช่วงขาลงสิ้นสุดลงราคาก็จะเริ่มพักตัววิ่งอยู่ในกรอบนะครับวิ่งในกรอบเป็นไซด์เวย์แต่โดยรวมก็คือเป็นขาลงแล้วก็จะมีช่วงที่มีความผันผวนสูงราคาก็จะตัดเส้นกลางตรงนี้ลงมา ช่วงที่กลับตัวนะครับ มักจะเป็นแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ราคาก็ปรับตัวลงมาเกาะขอบเส้นแบบนี้มาเรื่อยๆ คือเกาะขอบเส้นมาแบบนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าบางช่วงราคามีจังหวะที่หลุดออกจากเส้น นั่นก็หมายความว่าถ้าหลุดออกจากเส้นให้ระมัดระวังว่าราคาเนี่ยจะมีการดีดกลับเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น time frame เล็กๆ time frame ไหนก็ตาม ถ้าหลุดออกจากเส้นเนี่ยนะครับ มักจะมีการดีดตัวกลับเข้าไป ก็ให้ระมัดระวัง ก็คือจุดที่ออกมาจากเส้นตรงนี้ ห้ามเข้าไปซื้อขายโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ให้ราคาดีดกลับเข้าไปในกรอบเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยวางแผนเทรดตามแนวโน้มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกาะขอบลงแบบนี้ แน่นอนครับว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ พอหมดแรงขายแล้วก็เป็นการ sideway การสวิงขึ้นลงแบบนี้ค่อนข้างที่จะเทรดยากก็ให้เลี่ยงการเทรดไปนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ตลาดปรับตัวขึ้นเป็นลักษณะเฉียงขึ้นใช่ไหมครับ ช่วงที่มีการกลับตัวราคามีแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้น เราก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ ราคามักจะเป็นไปตามสัญญาณที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นราคาก็กลับตัวลงมา เกาะขอบล่างมาแบบนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงลงไปนะครับ เวลาที่ราคานะครับมีการกลับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็น pattern ของราคา pattern ที่เราจะพูดถึงก็คือในช่วงที่มีความผันผวนสูง ราคามักจะกลับตัวเป็นรูปตัว V shape นะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้ ราคาลงมาอย่างรุนแรงครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปอย่างรุนแรง ในช่วงที่กลับตัวขึ้น มีแท่งเทียนกลับตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น pin bar ด้วย แล้วก็เป็น engulfing bullish เกิดขึ้น แล้วก็กลับตัวขึ้นไปเป็นรูปแบบตัว V แบบนี้ คือลักษณะแบบนี้ความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้มักจะเป็นจุดกลับตัวของราคาได้ นี่คือเป็นตัว V นะครับ ปรับตัวขึ้น แล้วก็เป็น pin bar ด้วยด้านล่างแบบนี้เกิดขึ้น เป็น engulfing เกิดขึ้น แล้วก็เป็น dark cloud cover แล้วก็เป็น pin bar เกิดขึ้น มักจะมีการกลับตัวบริเวณกรอบบนแล้วก็กรอบล่าง ให้มองหาแท่งเทียนกลับตัวเหล่านี้นะครับที่เกิดขึ้น นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่ได้นำมาฝากเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสำหรับการแบ่งปันความรู้ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ คือไม่ได้เป็นคลิปที่ advance ก็คือเป็นคลิปที่ให้ทำความรู้จักกับ Bollinger Band แล้วก็ให้เข้าใจมากขึ้น มีเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากนะครับ แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ